ดอกแรกของน้ำมันจ้ะ งาม เป็นระโงกขาว นี่เริ่มต้นด้วยสีขาวจ้ะ เฮ้ย บานใหม่ๆเลยจ้ะ เมื่อวานคือบ่เห็น ขอแต่เป็นสีน้ำมือ ปิดขี่ว่าสิกลับบ้าน ขี่มามาพออยู่จ้ะมัน ทางทางอีกแล้ว เอามาเบิ่งไข่จ้ะ สวัสดีจ้า สวัสดีวันที่ 20 มิถุนายน 67 วันนี้สาวฝนได้พาพี่พาน้องขึ้นภูแต่ว่าลืมเปิดคลิปอยู่ป่าจ้ะ ไปลุ้นไปชมกันเลยจ้ะว่ามื้อนี้เห็ดสิเป็นแนวใดจ้ะ ไปกันเลยจ้า
ไปเลย ทางลำบากเด้อครับผม นี่ครับผม ครับ เป็นทางชันครับผม
ดอกแรกของน้ำมันจ้ะ งาม เป็นระโงกขาว ดอกนี้กำลังงามจ้ะ นี่เริ่มต้นด้วยสีขาวจ้ะ เฮ้ย บานใหม่ๆเลยจ้ะ เมื่อวานคือบ่เห็น ไปปิ้งตำป่นจ้ะ รุ่นนี้ นี่สาวฝนมาแต่เช้าแน่เด้อจ้ะ ต้องลงไปส่งเห็ดนะจ้ะ นี่ยังมีปูนให้อยู่จ้ะ
เห็ดอูนกบ่น่ะ
ใช่ นี่บ่
แม่น
นี่อูนกเอาอีกก็บ่ นั่นใหม่ๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่สาวฝน มื้อนี้ก็ย่างประจำทุกมื้อเลยจ้ะ แต่ว่าบ่เห็น สิดอกเป็นไงนะนะ หลายปีนจ้ะ โอ้ย มันคือสิมาดูสีขาวเลยเนาะจ้ะ
มันแบบใด
มันบาน บานคักแฮง ว่านั่นคือบ่เห็นว่าซะ
มันขึ้น ขาวขาว
นี่จ้ะ ตุ่มอยู่
ติดตามกันเบิ่งเด้อครับผม มื้อนี้สิโชคหมานส่ำใด เป็นอีกมื้อหนึ่งครับ ที่เฮาขึ้นภูมาสูง แต่ว่ามื้ออื่นก็อาจสิได้กลับไปเคลียร์งานเด้อครับผม อาจสิบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สาวฝนเนาะ
จ้า
ก็บ่แน่ใจคือกันครับ
อาจสิจันทร์ตอนบ่ายก็ได้จ้ะ แต่บ่ฮู้คือกันเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม
โอ้ย พี่น้อง สาวฝนก็ยอมมา <laughs> ว่านย่างจนว่า มามื้อนี้เห็นแต่บานเลย คักแฮง คักแฮง โอ้ย เมื่อวานสาวฝนก็เก็บอยู่นี่ ใหญ่ไวแฮงว่าซังนะ
นั่นแหละครับ
แดงจ้ะ
เอามาข้างหน้า
ผึ้งแดง สีขาว จ้า เห็ดขาวไข่โพน ไปตำป่นหอมๆ ไม่จุ่มผม ไป ยับไปให้คุณจ้ะ โอ้ย ปีนตำปนจ้ะ อีกจุ่ม ตั้งสิ ให้น้ำเปาะเด้อจ้ะ อุ้ย หอมกลุ่มโพนเลย เป็นแปลกๆ ซะ
แม่นนะ
โอ้ย นี่ดิ
นะ ส่งคืออยู่เปอร์เซ็นต์ประมาณ 50 เปอร์เซ็นต์
นี่
นะ ตัวนั้นก็บ่แม่นดอกนะ คืออยู่นะ กลมๆ อะ
นี่กลมเนาะ
แม่น
เหลืองอะ เหลือง โอ้ย โอ้ย
ขาตันเด้อ
ขาตันแดงข้าม ดอกข้างนอกก็ยังมีอยู่จ้ะ
ยังละซะฝนคือเฮ็ดเป็นเฟื่องๆ อยู่
โอ้ย บ่ได้ดอกนึง
สามดอกพุ่น
จ้ะ
โอ้ย
เงาเดียว เห็ดผึ้งแดง โอ้ย เห็ดเกิดหน่อยแฮงจ้ะ มื้อนี้ถือว่าห่างเริ่มสิไหวแล้วเนาะสังเนาะ
ครับผม
หาติดตามเบิ่งเรื่อยเด้อ สาวฝนสิขึ้นมาซ่อมเรื่อยๆ อยู่จ้ะ
มื้อนี้ก็อย่าว่าลูกว่าหลานเด้อครับ ขอแต่
แบบนี้เนาะ
แบบบานๆ ครับผม
เพราะว่าเพิ่นไหว้ ไหว้อีหลีจ้ะพี่น้อง
ครับ อาจจะบ่ค่อยสวยงามปานใดครับผม เดี๋ยวก็ถ้าลุ้นถ้าติดตามเบิ่งครับ ว่าสาวฝนสิพาไปไสแน่เนาะครับเนาะ
สิได้ไปไม้ใดเนาะจ้ะเนาะ
ครับผม อ่ะ สาวฝนเปิดขึ้นเบิ่ง
เห็ดหาดแดงจ้ะพี่น้อง นี่เป็นความ มีความต้องการทางตลาดอยู่ด้วยจ้ะนี่
เห็นเนาะ
แซ่บจ้ะ แกงหวาน ถึงเพิ่นสิมียางแต่ว่าเพิ่นบ่หืนจ้ะ เอกลักษณ์ของเพิ่นสิเป็นยาง แกงหวานแล้วไปหนึ่งจิ้มแจ่วก็แซ่บจ้ะ
เป็นที่ต้องการของตลาดเนาะสาวฝนเนาะ
แม่นจ้ะ
ครับ แต่ว่าลักษณะเพิ่นออกก็ออกหลายอยู่เด้อครับ เป็นเห็ดอีกชนิดหนึ่งที่นำเสนอให้พี่น้องเฮาเนาะ
แม่น ถ้าเห็นก็คือเก็บกินได้ แต่ว่าสีเหลืองนี่อย่าแตะเด็ดขาดจะหืน
แม่นครับผม สีเหลืองนี่เบื่อบ่สาวฝน
บ่เบื่อจ้ะ แต่ว่า
บ่เบื่อ แต่ว่ารสชาติบ่อร่อยเนาะ
แม่น
บ่แซ่บ
ตัวนี้เอาไปนึ่งกินแจ่วนี่แซ่บ แกงก็แซ่บ
ครับ ก็เห็นหลายอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่ค่อยได้ถ่ายให้พี่น้องเฮาเบิ่งเนาะ
จ้ะ เก็บเอาอยู่จ้ะ
เพราะว่าฟ้าวนำเห็ดระโงกเห็ดอันนี้เนาะมันออกเนาะ
มื้อนี้มีโอกาสก็เลยอยากแนะนำเนาะจังเนาะ
แม่นครับผม เว้าสู่กันฟังเนาะ
จ้า ขอแต่จังสีเนาะมื้อนี้นะ จ้ะ มื้อนี้เห็นแต่จังสีจ้ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้ะ ให้เป็นเสือต่อไป เสือเพิ่นหล่นพี่ เต็มอยู่ บ่ต้องย้านเพิ่นดับแนวนะสังนะ พี่ โอ้ย
มันสิเหลือจุ่มไว้
ยังนี่ไปเก็บอยู่ด้วยซะ โอ้ย แต่จ้ะ โอ้ย
ขาลายแดงเนาะ
งามเลยค่ะ จำ โอ้ย สมบูรณ์ค่ะจ้ะ ผึ้งแดง โอ้ย ถือกินผักเลย
เบ้ยครับ
อ๋อ หมูเลยล่ะ
ขอเป็นรูปมุมกว้างๆ เด้อครับผม
บ่ให้เห็นเนาะ
แม่นครับ เฮ็ดกันเหลือหน่อยแล้วครับ อย่าว่าลูกหลานเด้อ ขอเก็บเอาให้ผู้ฝากผู้เฒ่า
จำปนจ้ะ
ฝากผู้เฒ่าฝากย่านี่ เพิ่นมักครับผม
โอ้ยเนาะ
น่าสิเป็นรอบสุดท้ายบ่สาวฝน แต่ว่า
บ่จ้ะ แต่ว่าสุดท้ายของรอบนี้
แม่น แต่ว่าขึ้นมาก็สิได้เล็มนั่นล่ะครับ
จ้ะ
แต่ว่าสิได้ส่ำใด
แต่ว่าบ่คุ้มค่าเนาะไกล
แม่นครับ
อ้าว ปิดขี่ว่าสิกลับบ้าน ขี่มามาพออยู่จ้ะมัน ข้างทางอีกแล้ว เอามาเบิ่งไข่จ้ะ โอ้ จะเพิ่นออกส่งได้แล้วจ้ะพี่น้อง นี่ อีกดอกหนึ่ง นี่จ้ะ ไข่หน่อยก็ยังมี งูเหลือง เอา ขอไข่ จ้า เบิ่งผลงานนำกันเลยจ้า มื้อนี้พี่น้อง มื้อนี้เห็ดหวาย เห็ดหายาก ได้แต่เห็ดบานจากข้างล่าง เห็ดจุ่มมันมีแค่ทางหน้าเทิงนี่จ้ะ ถือว่าหวายแบบบ่เกิดอีกเลยจ้ะ ก็ถ้าลุ้นรอบต่อไปเนาะจ้ะ ว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิได้สิหมานส่ำใดจ้า จ้า ชื่นชอบคลิปนี้ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามชีวิตเห็ดให้ด้วยจ้า กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำจ้า ถ้าลุ้นในคลิปต่อไป ว่าสาวฝนกับช่างกุ้งสิพาพี่พาน้องไปหมายใดอีกจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ สวัสดีจ้า